สวัสดีทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ซึ่งเรามี to do list เยอะมากที่ทำไว้ แล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะสนุกถ้าพาทุกคนไปด้วยกัน ก็คือคราวที่แล้วเราทำเป็น New Year Declutter ไปใช่ไหมก่อนปีใหม่ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่เรียบร้อย อย่างพวกแต่งห้องแล้วก็จัดการเอกสารต่างๆ เราก็เลยคิดว่าเราจะมาทำคลิป New Year Resetting อีกรอบหนึ่ง แล้วก็คิดว่ามันน่าจะสนุกดี ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ได้รับ inspiration อะไรกลับไปจัดการชีวิตของตัวเองนะ วันนี้เราจะมาเพ้นท์เจ้าดินที่เราปั้นทิ้งไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ยังไม่มีเวลาระบายสีมันเลย อันนี้เป็นเซตที่2แล้ว เราเคยทำเซตแรกไปแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเมื่อมันเสร็จพร้อมๆกันเลย ตอนนี้เราก็เพ้นเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จทั้งหมด คิดว่าไม่น่าจะทันวันนี้ เพราะตอนนี้บ่าย 3 โมงแล้ว เรามีนัดกินข้าวกับเพื่อนตอนเย็น ต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึง ก็เลยจะกลับมาทำคืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะ พวกจัดห้องแล้วก็แต่งห้องก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เหมือนกัน เพราะว่าวันนี้ตื่นสายไปนิดนึงเลยทำอะไรไม่ค่อยทันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทำทุกอย่างได้ครบ ทุกคนยังไม่ไปนะ พอดีมีเวลาเหลืออยู่อีกนิดหน่อย เราก็เลยจะมา unbox เปิดถุงช้อปปิ้งละกัน ที่เราซื้อมาเมื่อวันก่อน อันแรกก็จะมีพวกโปสการ์ด อันนี้เป็นของคนไทยหมดเลย น่ารักดีมากๆ เราคิดว่าช่วงนี้เราอินกับอะไรที่มันเป็นสีสีกระจุกกระจิกอะ เราเลยจะเอามาแต่งห้อง แล้วก็มีพวก birthday card เราชอบซื้อพวกการ์ดที่มันสามารถเอาไว้ให้ในวันเกิดอะเก็บไว้ เพราะเราคิดว่ามันได้ใช้แน่ๆ เหมือนมีไว้ดีกว่าไม่มีอุ่นใจแน่นอนเวลาแบบถึงโอกาสพิเศษอะเราจะได้เอาไปใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแฟ้มเราจะมาใส่พวกเอกสารที่เรามีทั้งหมดพวกสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หรือว่าเอกสารตอนมัธยมอะไรเงี้ย เราเชื่อว่าทุกคนมี และเราก็อยากทำให้มัน organize แบบน่ารักน่ารัก เราก็เลยซื้อแฟ้มนี้มานะ ก็มีปฏิทินของปีนี้ เดี๋ยวจะมาติดไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเราชอบติดปฏิทินไว้ใกล้ๆโต๊ะนะ มันจะทำให้เราวางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็โปสการ์ดอีกหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้เป็นโฟลเดอร์ใส่เอกสารเหมือนกัน อันนี้น่ารักดีเป็นกระดาษแข็ง แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ติด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตกแต่งมันกันอีกทีนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ของที่ซื้อมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเราจะเอาของเหล่านี้ไปใช้ยังไงได้บ้างนะ
ก็แค่นั้นไง
แล้วกูก็จะกลายเป็นชาวบ้านกับเขาด้วยป่ะใช่
ใช่
โอเค คือกูเปิดคู่ใครปุ๊บกูจะกลายเป็นเหมือนเขาเลย
ใช่แต่ปิดไพ่เขาด้วยนะ
โอเค
ต่อ
ปิดไพ่
มา
อันนี้ก็เป็นตอนที่ใช้งานจริงนะทุกคน คือเราอะทำขนาดค่อนข้างเล็ก เล็กกว่าฝ่ามือ มันก็เลยจะใส่อะไรได้ไม่ค่อยมาก แต่ว่าเราอะตั้งใจเอาไว้ใส่พวกจิวเวลรี่เล็กๆแบบนี้อยู่แล้ว เพราะเรามีเยอะ ก็เลยจะใส่เป็นพวกแหวน แล้วก็ใส่สร้อยได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเล็กมากเราเอาไว้ใส่ เทียนนะ เป็นแบบนี้ คือกำแพงเราอะมันเป็นสีแบบ ที่มันเงานะทุกคน มันเลยทำให้เราไม่สามารถติดพวก วาชิเทปลงไปตรงๆได้ แบบเนี้ยจะใช้ไม่ได้ มันจะหลุดออกมา เพราะว่าพื้นผิวมันลื่นๆใช่ไหม เราก็เลยจะต้องใช้เป็นแบบนี้นะ ก็คือเป็นดินน้ำมันที่สามารถ ใช้ได้หลายครั้ง แล้วก็เวลาดึงออกมาจะไม่ทำลายพื้นผิว ทั้งของตัวโปสเตอร์ ตัวกระดาษที่เราติด แล้วก็ทั้งของตัว กำแพงของเราด้วยนะ อันนี้เป็น 2021 Financial Goals ของเรานะ คือปีนี้ตั้งใจไปว่าจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราคิดว่าเริ่มทำจากสิ่งที่มันเล็กๆที่สุดก่อน คืออย่างเราตั้งใจเก็บเงินให้ได้100,000ใช่ไหม เราไม่ได้ตั้งไว้ว่าภายในเดือนไหน แต่ว่าเราอยากเช็คจากเริ่มต้นที่10,000ก่อนอะไรเงี้ย ไม่งั้นถ้าเราทำ checklist แค่ saving ไปที่100,000เลยอะ มันดูห่างไกลแล้วก็ยาวนานมากๆ แต่ว่าการที่เราได้ติ๊กออกทีละขั้นทีละขั้นอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา complete หรือว่า achieve อะไรไปบางอย่าง แล้วมันทำให้เราอ่ะมีกำลังใจที่จะทำข้ออื่นๆต่อไปอ่ะ เหมือนเราเล่นเกมอ่ะ อยากอัพเวลไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็ต้องแบบขยันเก็บเงินเพื่อที่จะได้เช็คข้อนี้ในที่สุด อันนี้ก็เป็นทริคที่เอาไปใช้ได้นะ ใครที่ชอบทำ checklist อะ เราว่าน่าจะชอบอะไรแบบนี้ เพราะว่ามัน fulfill ความรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองมากๆ
People refer to automated savings as paying yourself first. Once you have figured out your monthly budget and know exactly how much you're spending on bills and groceries, you can set a specific amount of money to automatically go from your checking accounts into your savings.
ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปทำงาน เพิ่งอ่านหนังสือเสร็จ เราคิดว่าคงจะจบ vlog นี้ที่ตรงนี้แหละ เราหวังว่าทุกคนจะได้รับ inspiration อะไรกลับไปนะ แล้วก็ <coughs> มีอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะ ในคอมเมนต์ข้างล่าง <laughs> เหงาเหงา ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ หวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆ บ๊ายบาย Good night.